All my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
สวัสดีด้วยนะเดี๋ยว CKT เนี่ยกับเกม Castle Crashers นะเรื่องตอนนี้เดี๋ยวคนไทยรับเชิญนั่นก็คือ
เดี๋ยวโดนเขาบอกว่าเราจะบอกว่า
อ่าเราดูเทียบท่อทหารเอ้ยโจรสัตว์
โอ้โหมีเพลง อุ้ย
และการและการวิ่งแม่งโคตรยาก
อุ้ย
สไลด์หนอน
อืม กูขึ้นได้ไหมเนี่ย
เอ้ยมันเทียบท่าเรือแล้วโอ้โหนินจาเต่าวะมันนะ
อืมดูเพลง มึงมามึงมา
งัด งัดแข่งบอก
อือหือ ไม่แม่งมันตีกูไม่ค่อยเข้าแล้วว่ะ
เอาเอาเมื่อกี้เหมือนเห็นว่าเป็นเป็นบล็อก
อืมเป็นบล็อกแล้วมันก็จะวาร์ปมาตี นี่กูรู้ทัน
ไม่ใช่หมายถึงเมื่อกี้เห็นไอ้ background เป็น Battle Block Theater แล้วโดนไอ้ ไอ้เนี่ย
โอ้โหมึงก็เล่นเขาอย่างนั้นเลย
ตายยังฮะมึงอะ ตายได้ยังอะ
มึงตายนานละ
อืม กลัวมันเป็นไม้อะ อ้าวยิงอีกแล้วอ้าวยิงอีกแล้ว
เอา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 
ดีนะพวกมันตัวเบา เพราะ step นี้ก็ไปลองเล่นกันได้กดตัวดีตอนที่อยู่บนอากาศนะแล้วก็ตีมันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ตายเอง
โอ้ย
เฮ้ย โยนเอกดูโยน
มา มา
โยนไม่ชิดกับ
เอาดิ เอาดิกูบังได้
ไฟบอ น้ำจะไฟบอ หมดแล้วมั้งเก็บ
มา
อ้าวเอาเรือคว่ำเอา
เอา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 
ตายตายตาย
ตาย
ที่จริงมันตีกอกได้นี่ไงตีได้เนี่ย เฮ้ยนี่คอมโบใหม่เมื่อกี้ อ้าว
อ้าว
อ๋อเป็นให้เล่นเฉยเอาเก็บ
ทะเลทรายเว้ย เอาเก็บ
เนี่ยเราสามารถขุดไอ้ตรงหลุม X เนี่ยหลุมรูปตัว X เนี่ยเอกดู
ไหน
เนี่ยหลุมรูปตัว X เนี่ยเราสามารถกดปุ๊บติดเงี้ยก็กด A รัวๆเงี้ยก็จะมีอาหารมีพวกอะไร ได้แล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็พยายามขุด
โอ้ มาไงเอ่ย
เพราะ อ๋อมันก็มีของอะไร จะจะมาแรกู
โอ้อะไรวะ
จะบอกให้เลยนะไอ้ด่านเนี้ยเป็นด่านที่มันจะภาพไม่สามัคคีเว้ย เล่นกับเราเล่นกับเซน
ฮะโอ้ดาบนี้แรงว่ะ
ขุดขุดเนี่ยรูปตัวเองน่ะเราเห็นแล้วนะ
แป๊บนึง มา ไปป้องกันเราหน่อยเอาไม่ใช่
มันตีมันไม่ตีเว้ยมันตีเบามันตีหนัก
รอ
แต่ว่าเลือดมันมีแค่หนึ่งเองนะกด A รัวๆ
โอ้ย
ทำไมเราเห็นนายกินแล้วไอ้นายเลือดลดวะ ไม่มีรูปตัวเองอ่ะ
โอ้
เนี่ยมีเนี่ย
กูขูดอย่างเดียวอะ
ที่เธอเล่น Minecraft ซะ อ้าว
โอ้ย
แล้วไม่กดซ้ายขวา อ้าวไม่
อ้าว อ้าวอะไรมึงเนี่ย
เอ็งทำอะไรเอก ไม่เกียงโดนเหรอ
อ่ะฮะ
เอ็งไม่กดซ้ายขวาเหรอ
กดแล้ว
อ้าวเราเห็นเอ็งตี
อ้อ
เนี่ยภาพไม่สามัคคีจริงๆด้วย
เออมันเป็นบั๊กเลยนี่
เบใช่อ่ะเอกนายเห็นเราทำอะไรอยู่
กำลังโดนตี
นายเห็นไหมไม่สามัคคีแล้วโอเคก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเมื่อภาพมันสามัคคีแล้วนะ Goodbye อ่ากลับมาแล้วนะครับซึ่งแม่งพอแม่งไม่ได้แคสแม่งภาพแม่งสามัคคีกันเฉย อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นด่านต่อไปซึ่งเป็นด่าน
เอเลี่ยน
ไม่อยู่บน ยู เอฟ โอ เป็นด่านนี้
ก็มันเอเลี่ยนไหมล่ะ
นี่ เขาให้ใช้ธนูยิงอันนี้นะฮะแต่เราจะไม่ใช้เราจะใช้นี่ยิง
อ้อ
ต้องใช้ธนูเฮ้
ฝุ่น ฝุ่น ไปดูนะ
ฮะ ทำอะไรวะ
<laughs> ขุดเหล็ก
อ๋อนี่ก็เป็น Easter egg เล็กๆนะฮะ
อะไร
เป็นหน้าผู้สร้างเกมนี้ ดูหน้าแต่ละคนมันไม่ยิ้มเลย
เครื่องแซงมึงให้ได้ เออ
<laughs>
<laughs> อย่าโลภมาก
อะไรภาษาอะไรวะนะเอ้ยลูกก็ ตบ แล้วพวกแม่งก็ไม่ได้มีน้อยๆไง
เออเออแม่งไม่มีน้อยๆแต่แม่งไม่มันแม่งไม่อึดไง
ใช่แต่ว่าเรื่องการยิงมันเราต้องยกให้มันจริงๆเรื่องการยิง เพราะว่าปืนมันเป็นเพราะว่าดาบอาวุธมันเป็นปืนมันไม่ใช่ดาบ
ธนูสู้
ไกล
<laughs> ลองเอาไอเซนมาสู้ดิ
โคตรมึนอ่ะ ใครเป็นใครยังไม่รู้เลย
สำหรับใครที่อยากมาเล่นเซิร์ฟ Minecraft จะเปิดเซิร์ฟ Minecraft กันนะครับ
ซึ่งจะเปิดวันที่ เออสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ้ยสามสิบเอ็ด เป็นทางการ
สามเอ็ดสิบเอ็ดธันวาเดือนสองห้าห้าเก้านะฮะ
ฮะ สำหรับใครที่อยากเล่นก็คอมเมนต์บอกกันด้วย
ไม่ต้องคอมเมนต์หรอก เดี๋ยวให้ ไอ พี หน้ากิ้งลงมาเวลาหล่อ
อือหือ
ยกเบล อืม
อะไรอยู่
คีย์ไม่ออกนะเออ
ไปแล
ไม่ใช่พวกมึงกูจะมาซ่อมแป๊บ
้ว อืออือ
ขอซ่อมแป๊บ ซ่อมซ่อม
ซ่อม ซ่อมแบบชาวล็อก โอ้โหต้องหนีด้วย อ้าวกูติด
ช่วยๆกันยิงหน่อย
ยิงโดนดิ
เอ้ก็ยิงให้โดนหน่อยดิเฮ้ย มีเวลาไม่มากนะเว้ย
อืม
ตี ตีไป
ไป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 
ยังมี
เนื้อแป๊บ
ยังมาห่วงเนื้ออีก
<laughs> เอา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 
ไปเลยรีบๆวิ่งมีอยู่เวลาอยู่ไม่มาก
กูรอดได้ไงวะ
ตายไปให้หมด
ไป
วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง ทางนี้
ไปทางไหนวะเอาเหรอ
โอ้โหดูดูทางไม่โคตรกวน
แล้วกลัว
ลาก่อนนะพวก
อ้าว <laughs> ไม่ยังรอดได้ไงวะ
กูรอดมึงไม่รอด
ไออูด อ๋อ อ๋อ อืมปูนอูด
อืม
มาเอาดิ
อันนึง
มาสู้กับอาบัง
เนี่ยมันมีสเต็ปเลย
อืม โดดอึ๊บนี่ขี่ได้อยู่ปะ
โคตรน่ารัก
<laughs> เอ้ย อืมอืม อูดมันมีวันตายไหมเนี่ย
มี เอ้ยไม่มีไม่มีต้องกดถุยน้ำลายเรื่อยๆดิไม่จะคอแห้ง
<laughs> อ่ะเดินแหละ
อืม ตบมาแต่ไกล ตายยังวะ
อืม
อืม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 โอ้
มาเป็นคอมโบ
มันช่างเป็นคอมโบสวยงาม
อุ้ย
แต่ว่าเราลืมนึกไหม
โอ๊ย โอ๊ย
ที่ที่มันไม่เคยยังถึงเออ
อุ้ย <laughs> ดูกูนะแม่งเป็นหน้าเดียวกัน
โอ้โหเนี่ยเราไม่แทงเลย จริงๆเนี่ย นายต้องแทงให้เรานายเป็นตัวแทง
อืม เราเป็นตัวสเต็ง ทำไมมันป่องไปเยอะจังวะ
แมงป่องมันนี่นี่ดูดูนี่นี่
อืมชน ชน
นี่นี่เลี้ยงบอลเลี้ยงบอล กลับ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 
นี่ มึงขี่อูฐอ่ะกูก็ขี่ <laughs> ดูอูฐดูท่าอูฐมันวิ่งดิหน้าโคตร
หน้าคนนี่ ได้ดูหน้าป่ะเลย อืม
อืม เจออุเจอแมงป่องไม่ได้ต้องแวะชน ไปนอน
โง่ ไม่ต้องมาเผื่อแผ่กูก็ได้
เอา เอาไม่เอาอูดแล้วเหรอ
ตามมา ไม่ ตามไปก่อนให้ก่อนที่มันจะเข้าประตูเมือง ตี อ่าตาย มามาปลดล็อกมาปลดล็อกมาปลดล็อกไอ้นี่ใหม่ ถ้าเลี้ยงตัวใหม่ เก็บ ไอ้จริงตัวนั้นตัวนี้ดีกว่าไอ้ไอ้อูดอีกไอ้ไอ้ไอ้แพ้อีก
ตัวนี้ตัวนี้มันช่วยอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ที่เรารู้แม่งดีกว่า
มันช่วยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ช่วยทำให้เล่น
อะไร
super hack ตอนง่ายขึ้น
อ่ะ
เนี่ยเราต้องเอาระเบิดมาเพิ่มตรงนี้เว้ยแล้วเราจะได้แมวที่อยู่ข้างใน
อุ้ย อือหือ
โอ้ไม่ต้องมาเผื่อแผ่กู
อีกแล้ว
นี่อย่าโดนจับบ่อยดิ
นี่ช่วยไว้นะเนี่ย
จ้าจ้า นั่นว่าแล้วไม่ต้องยังไม่หมด
โอ้ย
จะมางัดใช่ไหมได้
<laughs>
ผมจะตัวเล็กกว่าแต่ผมพลังมากกว่า เออ โยนมา
อ๋อ โอ้ย
คิดว่าเล่น Attack on Titan ต้องตีหลังคอ แล้วไม่โยนไปโดนพวกตัวเอง
อุ้ย อีกแล้ว
โอ้มันจับเก่งจัง
อีกแล้วเหรอ
แซนด์วิชกูเยอะ
อ่ะเหลือหนึ่งอันสุดท้าย
ใครเห็นมันกูมั่ง
อะไรเหรอ
เมื่อกี้แม่งบินได้
<laughs> อุ้ย
โอ้ไม่จะโหดไปอุ้ยโอ้โหกัดโคตรเถื่อน โอ้โหกัด
ม้าลายไม่เห็นมันจะช่วยอะไรเลยเนี่ย
นี่ นายเห็นหรือยังความโหดของไอ้หมีโอ้โหกัดแหลก ชน ไป
ตาย อือ ตายหมด
ไอ้พวกที่ยิงธนูมันจะมีเลือดแค่หนึ่ง
อู้ไม่เป็น Typhoon
เฮ้ยนั่นมันเพื่อนเรานี่หว่า Typhoon
อ้าว
โอ้โหแม่งกัดอีกแล้ว ถ้าเกิดเห็น damage ขึ้นรัวๆคือไอหมีเรากัด อย่าตีพวกนั้นเออเนี่ยพวกนั้นแม่งจะมีเลือดแค่หนึ่งกูแม่งเมื่อกี้แม่งบล็อกว่ะ
เอาดี
อืม
อุ้ย
อืม พวกยิงธนูจะมีเลือดแค่หนึ่งจำไว้
ไม่เห็นว่าเสาบัง
<laughs> กูโกยมาหมดเลย ตาย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
มีแต่แซง
รอแป๊บ โอ้
มาแล้วพายุอู้หู
โอ้ โอ้ เมื่อกี้ เอาเล่นไมค์ครับแป๊บ อื้อ เล่นไมค์ครับแป๊บ อื้อ อื้อ ไม่ไหวแล้ว ตีกูแล้วนะ ไม่ เออ กดผิด ไมค์ครับ <laughs> ไมค์ครับ อู้ ไมค์ครับ เออ ได้สักที
โอ้ยของใหม่ อะไรวะ
ดาบเคียว
โอ้ แล้วไหนอะดาบเคียวอันเนี้ยเหรอ
มันตีสต็อปก่อนไง นี่ก็หมุนไหว หมุนเยอะจังเลยนะฮะ ตบไม่หมด
อ้อ พอแล้ว
แขน ไม่ทำให้เรากด
มันยังไม่ตาย
กดเลือดผิด
ไม่แซง
เออมาถึงไม่หงายเลย เวทมันคล้ายๆกับเวทเราแหละ
โอ้เวลสิบสามแล้วเว้ย
เออ ใกล้ตามเราทันแล้ว เราแค่เบอร์สิบแปดเอง
ตามทันเหรอ
ไอเซนตาม ไอ้นายตามไอเซนทันแล้วนะจริงๆ ถ้าเกิดนาย พี วี พี กับเซนเราคิดว่านายชนะ
ชนะไงวะ อุ้ย
กระทืบ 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 โอ้หมีแม่งกัดอีกแล้ว
อืม อืม
เรียบร้อย
วิ่งกันยาว
หมดได้แล้วมั้ง
มึงจะแซงเหรอ มึงจะแซง
อะ
อ้าว
Visitor กับ Home ผู้เยี่ยม
เล่นบอลเนี่ยนะ
โอ้โคตรนักเลง เฮ้ยเฮ้ยเราต้องได้แต้มเว้ย เฮ้ยเล่นให้ดีดิ
เล่นเกมอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่เป็นมินิเกมเฉยๆ อ้าว
อ้าว
โอ้เอ๊ะก็บอกให้มึงเล่นดีๆไง
กูเล่นเพลง เอาเอาอะไร เอาเอาเอาล้มกันหมด
เออ เออดีนะที่ตีทันโอ้ โต้ดิ อ่ะสิบละ
อ้าว
เย่
นี่ กูได้คนเดียวด้วยนะ
ฆ่าไปร้อยยี่สิบตัว ได้เงินร้อยสิบเก้า
เอาเอา
ได้เย็กพีหมดหกร้อยหกสิบ
เอา
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้
โอ้โห
Goodbye